เอาละครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพบกับผม MAXGAMING นะวันนี้อยู่กับผมในเกม Gangstar Vegas mission ที่สามนะเอ้ยไม่ใช่ mission นี่ chapter ที่สามนะครับ mission ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้ละโอเคครับผมวันนี้เราก็จะเป็นการ remake Gangstar Vegas อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมเล่น mission ถึงไหนแล้วพร้อมจะป่วนเมืองหรือยังนะครับผมโอเคแล้วก็ เราไปเตรียมตัวดูกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราเป็นเป็น cutscene สักครู่หนึ่งนะครับผมเผื่อว่า ใครยังเล่นไม่ถึงหรือว่าใครอยากกลับมาเล่นใหม่นะก็สามารถกลับมาเล่นได้นะครับผมโอเค let's go นี่น่าจะเป็น chapter ที่สาม mission ที่ห้าไม่ก็ mission ที่หกนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคครับผม เอ้ามึงทิ้งกูแบบนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหมันทิ้งเราลงมานะครับผม ที่ข้างล่างตึกนะครับผมแล้วผมก็จะลงแบบ exclusive นะครับเออเป็นไงแป๊บเดียวถึงเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ติดตั้งเครื่องติดตามนะครับผม เรียบร้อยแม่งเหมือนระเบิดเลยนะ โอ้ตำรวจมาเว้ย เอาแล้ว เจสันที่อยู่บนหอคอยนะครับจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้นะครับผมก็ ไปรอดูเลยดีกว่าครับผม อาจจะค่อนข้างง่ายนิดนึงนะครับไม่รู้ต้องทำยังไงนะก็อันดับแรกก็คือ โดดแม่งเลยตรงนี้แหละไป let's go อือหือ เรียบร้อยครับเรียบร้อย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  เฮ้ยไอ้เชี่ยตำรวจตำรวจเต็มเลย เฮ้ยเอ้ยตรงนี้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 ไม่เอาลงน้ำเออนั่นแหละสวยครับสวยอุ้ย ไอ้เหี้ยมันขับรถมองกันบ้างไหมเนี่ยจบแล้วชีวิตกูจบแล้วชีวิตกูจบแล้วชีวิตกูขอขึ้นรถก่อนขอขึ้นรถหน่อยกูขอขึ้นรถเออแค่นั้นแหละ กูขอขึ้นรถหน่อยไปละไอ้เหี้ยมึงอย่ามาตามกูนะโอ้โห เกือบตายไหมล่ะมึงอุ้ยโอ้โหเกือบเฉียวอีกแล้วนะครับผมโอเค เกาะเราหมดไปแล้วนะฮะตอนนี้เลือดก็ใกล้จะหมดตามอีกแล้วนะครับผมโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ยมึนมึนมึนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่จุดหมายเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เรามาถึงจุดแรกเรียบร้อยแล้วครับผมจอดรถเตรียมออก ไปอีกสถานที่หนึ่งได้เลยนะครับผมแต่เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตขึ้นไปติดตั้งเครื่องติดตามก่อนนะครับก่อนที่ไอ้พวกตำรวจนะมันจะมานะครับผม โอเคเรียบร้อยครับ ไปแล้วไปแล้วไอ้ที่แม่งมากันแล้วเว้ย คือคืนคือคืนตรงนี้ ไอ้ตำรวจเยอะอีกต่างหาก ไป let's go เฮ้ยเฮ้ยอะไรของมันวะน่ะเมาเมาเมามึงแดกอะไรมาเมาเมา ผมจะบอกว่ารถคันนี้ดูท่าจะไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะครับเหมือนยางมันจะแตกไปข้างหนึ่งเนาะ แต่ก็เออก็ขับได้แหละเร็วค่อนข้างอุ๊ยไอ้เหี้ยมันชอบขับรถงี้กันวะ ไม่ได้เลยนะฮะแล้วดูมันยิงนะครับมันยิงจาก บนท้องฟ้านะครับเดี๋ยวรอผมมี อาร์ พี จี ก่อนผมจะสั่งสอนมันซะหน่อยละใครให้คำโมโหผู้ใหญ่ก็ไม่รู้นะผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไมอุ๊ยหูหูอะไรวะน่ะ ช่างมันก่อนเราไปแล้วฮะเราไม่อยู่แล้วฮะไม่มีประโยชน์เลยฮะที่ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ยยังยังไม่ถึงยังยัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพอดีผมขับเลยอะ ผมชอบขับเลยบ่อยๆนะฮะ โอเคถึงแล้วอ่ะเรียบร้อยครับไปหนึ่งคนครับเหยียบไปเรียบร้อยโอ้โหล้อบิดเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมโอเค เข้ามาตรงนี้นะฮะแล้วก็ ออกช่องนี้นะครับผมแล้วก็เข้าตรงนี้นะครับแต่เสือกเลยนะฮะเอาอีกแล้วนะฮะไป กูไปทางนู้นโอ้โหโหโหคือมึงรอกูก่อนไม่ได้เหรอกูขอเสร็จภารกิจก่อนเดี๋ยวกูมาเคลียร์ให้ไอ้พวกเนี้ย โอ้โหไม่ได้เลยครับพวกนี้แบบอยู่เฉยๆไม่ได้อะมันต้องแบบ มันต้องตัวผมเล่นนะฮะก็ยังไงยังไงก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไป ติดระเบิดก่อนแล้วกันนะปล่อยให้พวกตำรวจพวกนั้นมันงงๆไปก่อนว่ากูขับรถเร็วจังว่า โอเคเรียบร้อยครับถึงแล้ว จุดนี้ติดตั้งละ ไม่ใช่ติดตั้งระเบิดสิโอ้โหผมพูดผิดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเรือมันเอาเรือหาย เมื่อกี้ผมเห็นเรือมันออกมาจากไอ้นี่นั่นไงมาอีกแล้วอีกลำหนึ่งครับเรือตำรวจนะฮะ
On the phone and get to the middle of the triangulation. Don't let him hang up.
มันให้เราไปที่จุดกระจายสัญญาณนะครับผม ซึ่งผมมั่นใจว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่เลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ตำรวจมาแล้วจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผมไปไม่ทันเนี่ยแหละก็คือกูตายนี่เองนะเอาไปหนึ่งศพครับเรียบร้อยจัดเต็มครับ ไปต่อเลยครับผมณจุดๆนี้นะครับ ปล่อยให้แฟรงค์มันพูดกับเจสันนะครับ ไปก่อนนะฮะเราเน้นโอ้โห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 อะไรเนี่ย โอ้โหรถแม่งอย่างเก่าเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาถึงแล้วผมมาถึงแล้ว ผมมาถึงแล้วผมมาถึงแล้วเรียบร้อยครับ เฮ้ยเสียงผู้หญิงนี่ว่า นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่เลยแล้วมันลงมาอยู่ข้างล่างแล้วกูจะเก็บไอ้กล่อง เครื่องมือได้ยังไงวะเนี่ย เออช่างมันเถอะ เรียบร้อยครับ บนหอคอยครับแล้วก็ สถานีรถไฟฟ้านะครับและก็ที่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับผม และก็ City of Saints นะครับผม มันจะทำอะไรของมันวะ โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับจบไปแล้วกับอีกหนึ่ง mission นะครับผมแล้วก็เงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็ตามด้วย ของที่ไว้อัปเกรดค่าพลังต่างๆนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจกับ MAXGAMING ในการคลิปครั้งหน้านะครับสำหรับเกมหน้าครับผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมและแล้วก็ mission Gangstar ของเรานะครับก็ใกล้จะจบลงแล้วด้วย chapter ที่สี่ถึง chapter ที่ห้านะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันกับ chapter หน้าๆกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับกระเด็นกระเด็นหล่นหล่น